โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผมประมาณบ่ายโมงนะฮะ เกมเปิดแล้ว มีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่ามีนะฮะ ตรงนี้ไม่น่ามี ถ้าจะมีก็จะเป็นแพ็คนักเตะเลยนะครับผม Superstar Challenge เหรอ เล่นไปแล้วนะครับผม Superstar Challenge เล่นไปแล้วของ mobile นะ คอนโซลยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะฮะ โอเค นะครับผมเอเจนต์ฮะ วันนี้บล็อกดอก็ยังคงอยู่นะครับผมบล็อกดอยังคงอยู่นะฮะกูจัดเลยแล้วกัน ทีเดียวตำนานเตกโอ้โห นึกว่าตำนาน มีเหล็กอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม มีเหล็กอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าตำนานนะฮะบาติสตูต้าจะไม่ได้เลยนะครับผม เก็บเงินไม่ทันแล้วนะฮะ โอเคบล็อกดอนะครับผม แล้วก็จะมี Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะฮะ ฟาร์ฟาสโรเบโตคาร์ลอสเวอร์ชันนี้ยังไม่มีแน่ๆฟาร์ฟาสไม่มีแน่ๆชาเบียลังโซไม่มีแน่ๆนะครับผม <sighs> งบไม่เยอะดินะฮะ แล้วก็มินาโมโตะนะครับผม โอเคสองแพ็ค Iconic Moment แล้วก็เซฟเอ้ย Fan Choice โอเค อันเดิมนึกว่าอันใหม่ เป็น Fan Choice ของยูโรนะครับผม เป็นยูฟ่านะ European Club Championship นะฮะ ยังอยู่ Player of the Week ของ National นะฮะวิวตันเท่าไหร่บ้างยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะมีเวเนอร์ว่ะวิวตันเท่าไหร่บ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนแพ็คนี้ชิลินสกี้นะฮะเอมโบโลโอเค ยังไงสิยังไงสิดาวรุ่งเยอะอยู่นะนะฮะดาวรุ่ง ก็ดาวรุ่งนะครับผม เวเนอร์ในรุ่งปะ24แล้วนะฮะ โอเค มานะครับผมวันนี้จัด2แพ็คครับผมนะเปิด Player Week แล้วก็เปิดของ Real Madrid นะฮะจัดของ Player of the Week ก่อนเลยแล้วกันนะ ต้องการใครไม่รู้นะครับผม เปิดไปก่อนนะฮะ เปิดไปก่อนแล้วกันเวอร์ตันเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยตอนนี้นะครับผม มาจัดไปครับผม3ครั้งของ Player of the Week นะครับผม Player of the Week จะได้ใครนะฮะ จะได้ใครมีเวเนอร์ มีมาเลนที่น่าสนใจนะครับผมเท้าขวา อังกฤษเหรอ อังกฤษว่ะ อังกฤษเฮนเดอร์สันนะฮะ เฮนเดอร์สันว่ะ ชุดนี้มีเฮนเดอร์สันว่ะนะฮะ ไปครั้งที่2นะครับผม ครั้งที่2ไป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 ครั้งที่2สำหรับ Player of the Week นะฮะ ลีกไหนวะนะเอ้ยมันไม่บอกลีกด้วยว่ะใช่ปะไม่เดี๋ยว โอ้โหโคตรเชี่ย โคตรเชี่ยเลยนะครับผมเฮนเดอร์สันตัวที่2โอ้โหเกินไปนะครับผม มันก็เกินไปนะฮะซ้ำขนาดนี้ ไปฮะ ครั้งสุดท้าย โอ้โหตัวซ้ำโคตรไม่ชอบเลยอ่ะจริง นะฮะเปิดได้แค่3ครั้งแล้วแม่งเสือกได้ตัวซ้ำอีก เท้าขวาว่ะ แอนเซอร์ขาวก็ตกใจแล้วนะครับผมแอนเซอร์ขาวก็ตกใจนะฮะนึกว่าจะซ้ำอีกนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม นะ ชิลิสกี้ว่ะโอ้โหเป็นเพลงที่เกลืออีกแล้วนะครับผม เบื่อตัวซ้ำมากจริงๆสำหรับการเปิด3ครั้งเนี่ยถ้าเปิดได้ไม่จำกัดนะกูจะไม่ว่าเลยแม่ง3ครั้งก็ตัวซ้ำก็มาอีกนะครับผม ชุดนี้ฟาร์ฟาสว่ะ รู้สึกอยากได้ฟาร์ฟาสเชเบียลังโซ่ นะฮะสองคนนี้ นักเตะก็จะเต็มนะครับผม งบ 1,100 ไปพันเดียวก็เสียวได้นะฮะ พันเดียวก็เสียวได้ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทีเดียวเลยเหรอ เท้าขวาด้วยนะครับผม เท้าขวาเหรอ ชาเบียลังโซ่หรือเปล่า เป็นชาเบียลังโซ่นะครับผมทีเดียวนะฮะแตก โอ้โห นะอลังโซ่ว่ะ ชาเบียลังโซ่ว่ะนะทีเดียวเท่านั้น โอ้โหอึ้งไปดีครับผมฟาร์ฟ้าต้องมาแล้วฮะ อึ้งไปดีครับ ทีเดียวได้เลย นะฮะ โอ้โห นักเตะเต็มลบทีละอันเลย ลบไปทีละตัว นะชาเบียลองโซ่ ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นสิ้น ไม่มีการตัดต่ออะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผมมาตั้งสิ้นก็แย่แล้ว ที่โอ้โหโทนี่โครสว่ะนะ โทนี่โครส เฮสูตรนี้ต้องมาแล้ว สูตรนี้ต้องมาแล้วโทนี่โครสใช่ไหม ว่ามันอยู่ข้างล่างฟันเดอร์ฟาสพอดี นะฮะ โอ้โห ชาเบียลองโซ่นะฮะ ชาเบียลองโซ่หมุนนานอีกแล้ว หมุนนานอีกแล้ว นะฮะ ยังไม่ได้นะครับผม ลบเลย ลบทีละอันไปเลย นะฮะ ขี้เกียจเข้าไปลบข้างในนะนักเตะมันเต็มลบทีละคนนี่แหละไปนะครับผม เหลือเงินอยู่700 600ไม่ได้สักทีก็ลบนะฮะ ลบไป ลบไป600นะครับแต่คุ้มเลยนะถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้ม ทีเดียวลังโซ่แล้วก็ยังมีลุ้นเปิดต่ออีกโอ้โหโทนี่โครสตัวที่2เดี๋ยว มันใช่เหรอวะ นะฮะ มันใช่เหรอวะนักเตะเต็มแล้วครับผมต้องไปลบนักเตะก่อน ต้องไปลบนักเตะก่อน โอ้โห เนี่ยลำบากตอนลบนักเตะนี่แหละ จะลบใครดีลบแม่ง บอลเงินไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ปีนี้ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ดูดีมีแต่บอลดำอ่ะบอลดำไม่อยากลบแล้วอ่ะเพราะว่ามันช่วงท้ายของซีซั่นแล้วไงนะเอาไว้ไปขายตอนPES 22น่าจะได้ราคาที่แบบโคตรจะดีแน่นอนนะครับโอเคมานะบอลดำ500คนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ แต่มันก็มีพวกบอลขาวด้วยพวกนักเตะไทยก็ไม่อยากลบนะตอนนี้ ก็ไม่ค่อยอยากลบนักเตะไทยนะฮะ เอาอาเซนซิโอ โหเก็บไว้เลย ลบเถอะ เหมือนจะมีแล้วมั้งอาเซนซิโอ feature น่าจะมีแล้วแหละลบไปครับผม feature น่าจะมีแล้ว นะไป400สุดท้ายสำหรับ Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะโคตรคุ้มบอกเลย โคตรคุ้ม ทีเดียวแตกพันเดียวก็เสียได้ปะ ถ้า 1,000 ได้2คนเนี่ยมันจะคุ้มกว่านี้นะฮะคนนี้ถ้า 1,000 ได้2คนเนี่ยมันจะคุ้มกว่านี้ สองสูตรไม่มีแล้ว นะ สองสูตรไม่มีแล้วเปิดอย่างเดียวเลย นะ มา ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเทรนเนอร์หมด เทรนเนอร์หมดจริงจังนะฮะ200สุดท้าย ต้องเล่นสูตรกันหน่อยฟาเดอร์ฟาส นะฮะ เป็น Iconic Moment ของเรอัลมาดริดนะฮะงบไม่เยอะแต่ได้1ตัวก็คุ้มนะ นะ อู้ข่าวบักข่าว ลบไหม โอ้โหลบเถอะ <laughs> ลบเถอะ นะ แม่เสียดายเฉย ครั้งสุดท้ายนะครับผมนะฮะงบแค่ 1,100 นะเนี่ยแตกว่ะ ไอคอนแตกว่ะ นะฮะ ไปแต่เป็นชาเบียลังโซก็ถือว่าคุ้มนะครับผมไม่น่าเกลียดนะฮะโอเค นะ มา อัพเวลดีกว่านะฮะ ชาเบียลังโซ่เหรอผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ณตอนนี้ นะฮะ ชาเบียลังโซ่เหรอ ชาเบียลังโซ่ ชาเบียลังโซ่ เดี๋ยวนะการ์ดสิ ชาเบียลังโซ่ ชาบีอลองโซอลองโซไม่มีสวยนะครับผม นะฮะถือว่าแจ่ม เลเวล30เลยเหรอเฮ้ย เลเวล23อายุ30ปีนะครับผมเลเวลตันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน นะเทรนเนอร์ไม่ค่อยจะมีช่วงนี้อ่ะมา อัพเวลดีกว่านะครับผมอัพลองโซ่นี่แหละ นะฮะโอ้เฮเดสัน2คน เจ็บจี๊ดเลยนะ บอกเลยว่าเจ็บจี๊ดเลยนะ นะฮะเทรนเนอร์ มี5ดาวอยู่1อันเท่านั้น <laughs> โอ้หมดจริงว่ะช่วงนี้อัพตั้งแต่ไปเยอะมาก นะตัด95 boost แล้วน่าจะขึ้น97อยู่นะชาเบียลังโซ่เนี่ยนะน่าจะขึ้น97นะครับผม น่าจะขึ้นโอ้โห boost บาซ่าว่ะชุดนี้ เล่นบาซ่าว่ะ นี่แหละ อันนี้ก็บาซ่าเหมือนกัน <laughs> โอ้โห นะฮะ เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนแนวกันไป นะชาบีอลองโซ อยู่ไหน หาไม่เจอ หาง่ายๆกว่า นะอลองโซ95เป็นกลางรับนะฮะ กลางรับที่เปิดบอลที่โคตรจะแม่น นะครับผมเปิดบอลโคตรจะแม่นเนี่ยเปิดบอล96ถ้าบูทแล้วอยู่ประมาณน่าจะประมาณ98นะฮะชาบีอลองโซ นั้นเกมรับแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลที่โคตรจะโหด นะมา เรอัลมาดริดนะฮะ บูทมาดริดเลย บาซ่าเล่นเยอะแล้ว นะฮะบาซ่าเล่นมานานแล้วเล่นที่อื่นมั่ง เรอัลมาดริด ช่วงนี้ต้องมาดริดแล้วว่ะ ช่วงนี้มอเรียนเตสต้องได้ลงแล้วว่ะ <laughs> มอเรียนเตสต้องได้ลงแล้วโรนโดต้องได้ลงแล้ว นะหลังจากบูทบาซ่ามานาน ขึ้นไป97นะฮะ ขึ้นไป97ก็น่าเล่นนะ สองสั้น96เปิดบอล99นะฮะแล้วก็มี พลังการยิง94ก็ถือว่ายิงไกลได้ค่อนข้างดีอยู่นะความโค้งเฮ้ยพลังการยิงอยู่นี่นะครับผมพลังการยิง96อันนี้ลูกตั้งเตะนะครับผมลูกตั้งเตะ94ความโค้ง90นะฮะพลังการยิง96ยิงไกลได้นะ stamina ก็โอเคเกมรับก็ดีนะครับผมชาบีอลองโซนะคนนี้ก็ถือว่าเจ๋วนะครับผม นะฮะจัดทีมดีกว่า จัดทีมใหม่นะครับผม จัดทีมใหม่บาซ่าไม่บูแล้วบูมาดริดดีกว่า นะ แต่ไปเล่นเรอัลมาดริดตำแหน่งอย่างนี้ ถ้าบูทมาดริดเหรอ มันจะเป็นยังไงวะ ถ้าบูทมาดริด เรอัลมาดริด มันก็ต้องเป็นพวกเบคแฮมแหละ โทนี่โครสเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เป็น ค่าพลัง อย่างนี้ มีโรนโดตรงนี้ เอามาลง เย็นตรงนี้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ดูสายความเร็วอยู่นะ นะฮะ มีใครเป่า มีใครเป่า หมดแล้วเหรอมอเรียนเตส เดี๋ยว มอเรียนเตส มา9 9 7เบคแฮม มา แล้วก็ชาเบียลองโซ มา เป็นยุคของเรอัลมาดริดนะครับ <laughs> เป็นยุคของมาดริดนะ มา คาซิยาส เอามาให้หมดเดี๋ยวนะคาซิยาสมันตันปะวะ คาซิยาส เวอร์ชันไหนโหดกว่า ผมมีกี่เฮ้ยนี่97เองนะครับผม มันมีอีกไม่ใช่เหรอคาซิยาสเนี่ย รู้สึกว่าผมมี2เวอร์ชันนะหรือว่ามีเวอร์ชันเดียว ชิบหายแล้ว น่าจะมีเวอร์ชันเดียวด้วยเนี่ย คาซิยาสเนี่ย นะฮะ คาซิยาส มีวะไม่มีปะ ไม่มีป่ะมีเวอร์ชันนี้ป่ะ นะฮะ กูตี ต้องมาแล้วกูตี2เวอร์ชันด้วยนะครับผมเอาเวอร์ชันนี้แล้วกัน96 97 97ก็โอเคอยู่นะมาดริดก็ไม่ได้แย่นะเอาจริง นะฮะ มันก็ไม่ได้แย่เลย มาอาทิตย์นี้ขอเป็น full มาดริดแล้วกันนะ เป็นบูธของเรอัลมาดริดแล้วกัน นะโอเคชุดนี้สวยๆเรอัลมาดริด แต่คาซิยาสอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อาจจะเป็นนอยเออร์อยู่นะแต่ชุดกลางๆก็โอเคนะโรนลโดเบคแฮมมอเรียนเตสผมว่าเจ๋วอยู่นะ ผมว่าเจ๋วอยู่นะ ชุดนี้ นะเฮ้ยคาร์ลอสนี่ไงประตูคาร์ลอสลืมไปได้ยังไงเฮ้ย ไปดูมาก็มาดริดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรอัลมาดริดเยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ค่าพลังไม่ได้เยอะแต่ดูเวอร์ชันนี้ก็ขึ้น100เหมือนกันแต่ตำแหน่งนี้มันไม่ขึ้นนะ มันไม่ค่อยขึ้น บูตันแล้ว นะครับผมยืนหน้าเป้าก็97ยืนตรงนี้95เฮ้ย97เหรอ97เหรอ มันก็ได้อยู่นะ <laughs> มันก็ได้อยู่นะ นะฮะเมื่อกี้เห็นหลุยฟิโก้อยู่นะ เอาฟิโก้ลงสิ เอาฟิโก้ลงสินี่ไงหลุยฟิโก้นะครับผม ตันปะเนี่ยเวลตันแล้วนะฮะหลุยฟิโก้มาอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ฟิโก้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ 1,000 ได้ชาบีลังสู้ก็ถือว่าเจ๋วนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.